ทวนนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เขาบอกไว้อยู่ ก็อย่างแรกนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี เขาให้เขาให้ใช้คำว่ากิจกรรมดีๆ ที่จะทำให้เรามาเจอกันในหลาย ๆ ที่อ่า
กิจกรรมดีๆที่ทำให้เราได้มาเจอกันในหลาย ๆ ที่
ในหลาย ๆ ที่
มันเรียกว่าอะไรฮะอย่างนี้ อะไรนะฮะ ทัวร์คอนไม่
พูดไม่ได้มันเป็นกิจกรรมดๆ
ไม่ใช่มันเป็นกิจกรรมีดีๆ
อ่า
ที่ทำให้เราได้ไปเจอกันในหลาย ๆ ที่
เขาว่ามางั้นคนนู้นเสื้อขาว กิจกรรมดีๆ ครับผม ประมาณเดือนไหนรอประกาศทาง Official ครับผม แล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่นะครับ ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วนะครับผมที่ทุกคนจะได้ยินก็ ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยครับ แล้วก็สุดท้าย photobook ก็ไป pre-order กันได้นะครับ ขายของอะ ซื้อแล้ว ซื้อหรือยัง ซื้ออีก ซื้อหรือยัง ซื้อแจก โอเค ซื้อแล้วซื้ออีก แล้วก็ใครไม่ได้ซื้อก็สามารถ pre-order กันได้อยู่ครับผม สองร้อยสามสิบ หน้าครับ จุกๆ เฮ้ย ถูกปะถูก โอเค ครับผม